สวัสดีค่ะ มาตอบเมนนี้นะคะ บ้านเลขที่ 39/2 นะคะ 39 หมายถึงนะคะ บ้านนี้มีเรื่องให้ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ มีเรื่องให้ต้องทุกข์ร้อนนะคะ แต่ว่ามีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ มาดูทับ2ค่ะ บ้านนี้มีอารมณ์อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะ มีอารมณ์แบบหญิง ดูแล take care ดีค่ะ มีเพื่อนฝูงเยอะนะคะ มาดูภาพรวมของ 39/2 นะคะ ภาพรวมนะคะ บ้านนี้สุขุมรุ่มลึกค่ะชอบแสวงหาความรู้แล้วก็การงานดีเด่นเลยทีเดียวนะคะ มาดูวิธีเสริมมงคลนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ บ้านต้องมีชั้นหนังสือนะคะ แล้วก็ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีมุมโต๊ะหนังสือ มีมุมโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ แล้วก็ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆนะคะ บ้านนี้ควรแต่งบ้านด้วยอ่างปลาอ่างน้ำล้นอ่างบัวหรือว่าตู้ปลาสวยงามนะคะ แล้วก็ให้ปลูกต้นไผ่บริเวณหน้าห้องนะคะ ยังไงตรงไม่ตรงนะคะ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมเรื่องของไฟฟ้าหน้าบ้านนะคะ อย่าปล่อยให้ไฟฟ้าหน้าบ้านมืดเด็ดขาดนะคะ ขอบคุณค่ะ